สวัสดีค่ะ พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายทุกคนเนาะค่ะ พ้อกันอีกแล้วเด้อค่ะ กับยายผึ้งแบ่งปัน มื้อนี้ยายผึ้งก็จะพามาเปิดราคาควายเนาะค่ะ เป็นคลิปจากทางบ้านค่ะ เพิ่นส่งมา ก็ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงเนาะค่ะ สำหรับไผที่อยากจะขายงัวขายควายเนาะค่ะ แต่บ่ฮู้ว่าจะไปขายทางใดแน่ นอกจากนายฮ้อยมาซื้อนำเฮือน หรือว่าบางคนก็ลงนำเฟซเนาะค่ะ ถ้าแม่นว่าอยากลงนำยูทูบเนาะค่ะ ก็สามารถที่จะแอดไลน์ไอดียายผึ้งมาเด้อค่ะ แล้วก็ถ่ายคลิปงัวควายนะคะ ส่งมาให้ยายผึ้ง จะเว้าเองหรือว่าถ่ายคลิปเปล่าๆ แล้วก็มาให้ยายผึ้งเว้าให้ก็ได้เด้อค่ะ บ่ได้เสียค่าใช้จ่ายหยังค่ะ ลงให้ฟรี สำหรับไอดีไลน์ยายผึ้งกะ yayab1515 แอดมาได้เด้อค่ะ สำหรับที่จะให้ขายงัวขายควายให้นะคะ อยากจะเปิดราคาจั่งซี้นะคะ กะส่งมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งควายที่เพิ่นส่งมาให้เปิดราคาเนาะค่ะ เป็นคลิปจากทางบ้านค่ะ พิกัดเพิ่นก็อยู่บ้านยางเทิง อำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบล เพิ่นก็มีควายตัวนี้ล่ะค่ะ ควายแม่สาว แม่สาวท้องแรกมาเปิดราคา แม่สาวตัวนี้เพิ่นสูงอยู่ที่ 128 ค่ะ ผสมโตมาเด้อค่ะนี่ ตอนนี้เพิ่นก็ท้องได้ 6 เดือนแล้วเด้อค่ะ รับประกันท้อง แม่สาวท้องแรกผสมโตท้องได้ 6 เดือน สูงอยู่ที่ 128 ตัวนี้เพิ่นก็เปิดราคาอยู่ที่ 50,000 เด้อค่ะ 50,000 บาทถ้วน ต่อรองได้ค่ะ ไผสนใจก็โทรไปหาเจ้าของเพิ่นได้ค่ะ หรือว่าไปเบิ่งตัวจริงอยู่คอกเพิ่นเนาะค่ะ ซื้องัวซื้อควาย ถ้าเฮาได้เบิ่งตัวจริงก็จะมั่นใจกว่าที่ว่าบ่ได้เห็นเนาะค่ะ เห็นทางโทรศัพท์ก็จั่งบ่ส่ำเห็นตัวจริงค่ะ จะได้ตัดสินใจง่ายขึ้น สนใจก็โทรไปหาเพิ่นเลยเด้อค่ะ พ่อสงัด เบอร์โทรเพิ่นกะ 0854977479 บ้านยางเทิง อำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ